สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เงินไปไหนหมด นี่เหรอบ้านพิงกี้ เพจดังเปิดภาพบ้านพิงกี้ เป็นนางเอกดัง แต่อยู่ทาวน์เฮาส์เก่าๆ เงินหายไปไหน ชีวิตพิงกี้สาวิกายังมีให้ได้พูดถึงอยู่เป็นระยะระยะ โดยตอนนี้เธอยังอยู่ในเรือนจำหลังตกเป็นผู้ต้องหา พร้อมกับพี่ชายและแม่ จากคดี Forex ทรี ดี ล่าสุดเพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ได้มีการโพสต์ภาพทาวน์เฮาส์หลังเล็ก พร้อมอ้างว่าเป็นบ้านที่พิงกี้อาศัยอยู่ก่อนถูกดำเนินคดี ซึ่งจากภาพที่ปรากฏมาสร้างเสียงถามไถ่ด้วยความสงสัยว่าเงินที่พิงกี้หามาจากงานในวงการทั้งชีวิตหายไปไหนหมด ทั้งๆที่พิงกี้เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆ เพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี มีการตั้งข้อสังเกตไว้ว่าคุณพิงกี้จะอายุ สามสิบหก ปี ในปี สองห้าหกห้า คุณพิงกี้เริ่มแสดงละครตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ อยู่ในวงการเกือบ สามสิบ ปี ผลงานละคร ห้าสิบ เรื่อง หนังไทย สิบ เรื่อง หนังอินเดีย สอง เรื่อง เอ็ม วี ห้า เรื่อง มีหนังสือ หนึ่ง เล่ม เพลงประกอบละครเกือบ ยี่สิบ เพลง แล้วก็ผลงานโฆษณาอีกนับไม่ถ้วน นอกจากละครแล้ว คุณพิงกี้ก็มาแต่งงานกับไฮโซเพชร เพราะมีข่าวสินสอดหลักร้อยๆล้าน ถึงไม่มี Forex ทรี ดี ด้วยโปรไฟล์ละครทั้งหมดที่คุณพิงกี้เคยแสดง หรือแม้แต่การที่เป็นคนข้างกายของคุณสัญชัย หรือไฮโซเพชร ก็น่าจะทำให้คุณพิงกี้มีเงินใช้ไปทั้งชาติ แต่เรากลับไม่เคยเห็นรายการอวดรวยแบบตีท้ายครัว ไปถ่ายบ้านคุณพิงกี้เลย เราไม่เคยเห็นคุณพิงกี้อวดเพชร พลอย นาฬิกา แบรนด์เนม อวดรถหรูเลย บางทีคุณพิงกี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือภาระเยอะก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีลูกสักคน แม่ก็ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ จะมีก็แต่คุณพ่อที่มีอาการป่วยอยู่แล้ว เงินหายไปไหน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ